เฮ้ย ตายแล้วเธอเมืองนี้ต้องพัง ไอ้ใจเวียโคตรเร็วเสียงคนดังเลยเพีย จะมาเจ้า โอเคนะครับ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะพังเข้าไปแน่ไม่ได้นะเพื่อนทำไงดีใช่ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่รถถังอยู่ไม่รู้ใช้งานได้สมบูรณ์ไหม โอเคเพื่อนเราไปอยู่ด้านหลังได้เลย ไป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  ข้างหลังก็ต้อง ได้พวกแกไม่อยากจะเป็นดีใช่ไหมวันนี้พวกแกไม่รอดแน่ เออ อะไรอ่ะ ใช้ได้ผลว่าเพื่อนเราสั่งดิโอเคงั้นเอารถออกเดินทางเลย โอเค